สวัสดีครับ วันนี้เราพามาดูการซ่อมสนามนะครับ ซึ่งเป็นสนามเก่านะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่รังสิตนครนายกซอย 14 นะครับ สนามฟุตบอลบ้านเอิญนะครับหญ้าเทียมอายุการใช้งานประมาณ 5 ปีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าซ่อมแซมแบบไหนครับ สนามเก่าๆแบบนี้นะครับ ตอนนี้นะครับหรือกรอบเขตโทษเล็กนะครับ เพราะว่าสภาพหญ้าไปหมดแล้วนะครับ สภาพเหลือแค่ประมาณ3เซนนะครับ ก็เราใช้หญ้าที่เปลี่ยนใหม่ก็คือเป็นหญ้าจัดสวนนะครับก็อายุการใช้งานอยู่ได้ 2 ปีมีแน่นอนฮะเดี๋ยวจะทำการแปะเส้นขาวนะครับ แล้วก็ดำเนินการติดตั้งหญ้าจัดสวนนะครับ มีความสูงนะครับ5เซนนะครับ ก็จะมีการเล็มนะครับให้เหลือในระยะที่ต้องการนะครับ แต่การเล็มก็อาจจะแบบใช้เวลานิดนึง ก็จะมีวิธีการซ่อมใช้งานไปก่อนครับอยู่ที่งบประมาณลูกค้าจริงๆอ่ะสภาพนี้ต้องเปลี่ยนหญ้าเทียมแล้ว แต่ซ่อมใช้งานไปก่อนลูกค้าว่ามาเราก็ลุยให้ลูกค้าครับงานนี้แล้วก็จุดโทษนะครับ7จุดนะครับที่ใช้งานบ่อยนะครับ จุด corner 4จุดนะครับ จุดโทษ 2 จุด จุดเคลียร์บอลนะครับนี่ฮะ1จุดนะครับ7จุดนี้ฮะก็ถ้าเกิดต้องการทำก็ต้องทำตรงนี้ฮะแล้วก็เส้นขาวรอบๆพวกนี้ทำการเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับผมสำหรับสนใจซ่อมแซมสนามนะครับ maintenance สนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับ ก็ติดต่อเราเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เรายินดีให้บริการนะครับ ก็เรียงคิวนิดนึงฮะอาจจะช้าหน่อยฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวก่อนครับ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพจและช่อง YouTube เราด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ